สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทำไข่ป่ามกันนะครับ ไข่ป่ามเนี่ยคืออาหารของภาคเหนือนะครับ คำว่าป่ามในภาษาเหนือแปลว่าปิ้งนะครับ โดยไข่ป่ามเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักอยู่ก็คือ ใบตองนะครับ แล้วก็ไข่ ที่เป็นส่วนประกอบหลักนะครับ แล้วก็จะมีส่วนประกอบเสริมก็คือ มะเขือเทศ พริก แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีเครื่องปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสหรือว่านักเรียนจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ แต่ในอดีตเนี่ยเขาจะใช้เป็นเกลือนะครับ นักเรียน ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำกระทงใส่ไข่ก่อนนะครับ โดยให้เรากลับด้านเอาด้านที่แข็งเนี่ย สลับด้านกันแบบนี้นะครับ แล้วเอาด้านนวลเนี่ย ชนกัน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนหาพิมพ์นะครับ พิมพ์เนี่ยขนาดประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ วางลงไป บนใบตองนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนจีบพับขึ้นนะครับสองด้าน เป็นแบบให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วให้พับด้านข้างนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับจีบตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในลักษณะจีบนะครับ แล้วก็พับอีกด้านเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็พับลงนะครับ ถ้าบ้านใครมี ไม้กลัดก็ใช้ไม้กลัดนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย สามารถใช้ แม็กไว้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอีกด้านเหมือนกันนะครับ นักเรียน พับจับตรงกลางแบบนี้ แล้วก็พับขึ้นมา แล้วก็พับจีบ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาพิมพ์ออกนะครับ แล้วก็พับลงนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ ให้แม็กไว้นะครับ ใช้ไม้กัดก็จะดีมากนะครับ เราจะได้กระทงแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำไข่กันนะครับ ให้ใช้ไข่ ไข่เนี่ยครูใช้เป็นไข่ไก่เบอร์1นะครับ นักเรียนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าปริมาณมันจะไม่ได้เท่ากันนะ เสร็จแล้วใส่น้ำนะครับ น้ำเนี่ยครูใช้ น้ำ3ช้อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ใส่เป็นมะเขือเทศแทน หรือว่าถ้าใครไม่ทานทั้งมะเขือเทศแล้วก็พริกก็จะใส่แค่ต้นหอมอย่างเดียวก็ได้นะครับ ให้ใส่ ต้นหอมไอมะเขือเทศลงไปนะครับ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสเนี่ยเราจะใส่ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาตีไข่กันนะครับ ตีไข่เสร็จแล้ว ก็ ให้นำไข่ ใส่ลงไปในกระทงนะครับ หลักการใส่นะครับ เราอย่าใส่ไข่ ให้เยอะเกินนะครับ เพราะว่าตอนเราปิ้งเนี่ย กระทงจะแบะออกอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ กระทงกับไข่เนี่ย มาปิ้งนะครับ บ้านใครไม่มี เตาถ่านก็ให้ใช้เตาแก๊สนะครับ หลักการใช้เตาแก๊สก็คือให้ใช้ไฟอ่อนนะครับนักเรียน ไฟอ่อนมากๆ แล้วเราก็จะปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ ปิ้งจนกว่าไข่จะสุกนะครับ เมื่อไข่สุกแล้วนะครับ จะได้ลักษณะไข่เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะใบตองจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านในมันยังไม่ได้ไหม้นะครับ นักเรียนต้องลองไปทำดูนะครับ รสชาติ จะหอมใบตองนะครับ แล้วก็จะมีความเค็มนิดนึงจาก ซีอิ๊วหรือว่าซอสปรุงรสที่เราใส่นะครับ มันก็จะมีความมันความนุ่มของไข่ ที่เราใส่น้ำลงไปเมื่อกี้ก็เพื่อที่จะให้ไข่นุ่มนะครับ แล้วก็ฟูขึ้นนิดนึงตอนเราย่างนะครับ ตอนเราปิ้งนะครับ